ในช่วงเช้าเวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกาสี่สิบหกนาทีตามเวลาท้องถิ่นของวันที่ สิบสาม สิงหาคมปี สองพันยี่สิบห้า สะพานเดินเรือของเรือรบหลวงฮิกกินของสหรัฐอเมริกาบรรยากาศนั้นก็กำลังตึงเครียดนะครับจู่ๆบนหน้าจอเรดาร์นั้นก็มีจุดสว่างวาบขึ้นมาเป็นเป้าหมายใหม่ที่กำลังเคลื่อนที่เข้ามาอย่างรวดเร็วจากทางทิศตะวันตกและไม่นานครับเสียงวิทยุมันก็ดังแทรกขึ้นมาเป็นภาษาอังกฤษสำเนียงจีนกลางที่ฟังแล้วก็รู้เลยว่าไม่เป็นมิตรแน่ๆปลายสายนั้นประกาศกร้าวมาเลยครับว่าเรือรบอเมริกาคุณกำลังอยู่ในน่านน้ำจีนออกไปทันทีและพอหันออกไปมองที่ด่านฟ้าเรือนะครับท่านผู้ชมท้องทะเลในตอนนั้นมันก็ยังคงเงียบสงบดีเราก็จะได้เห็นกับสันดอนสการ์โบโรอยู่ไกลลิบๆที่ขอบฟ้าซึ่งมันก็เป็นแค่แนวปะการังวงแหวนที่แทบจะไม่โผล่พ้นน้ำขึ้นมาเลยครับประเด็นมันอยู่ตรงนี้นะครับในมุมมองของทางวอชิงตันหรืออเมริกาครับพวกเขาน่ะก็บอกว่าที่นี่คือน่านน้ำสากลนะใครจะผ่านก็ได้แต่สำหรับไปจริงนะครับแหมมันไม่ใช่แบบนั้นนะครับท่านผู้ชมพวกเขามองว่านี่น่ะมันคือแผ่นดินของพวกเขาและการที่กองทัพเรือจีนมาปรากฏตัวในวันนี้ก็เพื่อจะมายืนยันสิทธินั้นให้เห็นกันจะๆไปเลยครับเพียงไม่กี่นาทีต่อมาเรือรบของจีนหลายลำเลยครับก็ปรากฏตัวขึ้นมาให้เห็นทางกราบหัวของเรือรบอเมริกันพร้อมกับทิ้งร่องรอยคลื่นที่เป็นเส้นยาวคมกริบเอาไว้บนผิวน้ำสีครามก่อนจะลดความเร็วลงมาประกบเรือพิฆาตของอเมริกาแบบหายใจรดต้นคอเลยทีเดียวครับในมุมมองของจีนนี่นะครับพวกเขาเองอ่ะก็กำลังทำภารกิจเฝ้าติดตามเตือนและขับไล่ผู้บุกรุกครับแต่ในมุมมองของอเมริกาครับโอ้โหนี่มันคนละเรื่องกันเลยครับพวกเขาเองเนี่ยก็กำลังทำภารกิจที่เรียกว่าปฏิบัติการเสรีภาพในการเดินเรือหรือพูดง่ายๆครับก็คือการจงใจจะเดินเรือผ่านพื้นที่ที่จีนอ้างสิทธิ์แบบไม่ชอบธรรมนั่นแหละครับเพื่อท้าทายการอ้างสิทธิ์ของจีนนั่นเองครับเรียกได้ว่าเข้าไปยั่วยุเขานั่นแหละครับพูดภาษาบ้านๆนั่นนะท่านผู้ชมครับเหตุการณ์นี้นะมันถือเป็นครั้งแรกในรอบหกปีเลยนะครับที่มีรายงานครับว่าเรือพิฆาตของกองทัพเรือสหรัฐน่ะพวกเขาลุกล้ำเข้ามาในน่านน้ำของสันดอนสการ์โบโรและในวันนั้นครับคำพูดผ่านวิทยุทุกการเคลื่อนไหวของเรือมันก็เป็นเหมือนกับการเดินหมากในเกมที่เดิมพันสูงมากๆเลยครับที่แบบว่าไม่มีฝ่ายไหนเลยที่จะยอมกระพริบตาก่อนเลยด้วยซ้ำท่านผู้ชมอาจจะสงสัยนะครับว่าเอ๊ะแล้วทำไมล่ะแค่กลุ่มหินกับปะการังเล็กๆอ่ะมันแทบจะไม่มีใครอาศัยอยู่ได้เลยนะมันถึงจะกลายเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่แย่งชิงกันอย่างดุเดือดได้ขนาดนี้หรือว่ามันมีทรัพยากรพลังงานนะคือแบบว่าถ้าเราครับลองไปเปิดกฎหมายระหว่างประเทศดูนะครับไอ้สันดอนแห่งนี้น่ะมันตั้งอยู่ตรงแบบว่าเขตเศรษฐกิจจำเพาะของฟิลิปปินส์แบบชัดเจนแจ่มแจ้งเลยนะครับแต่ว่าไปจริงนะครับอ้างว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่เรียกว่าเส้นประเก้าเส้นครับซึ่งไอ้เส้นนี้นะครับมันก็จะเป็นเส้นที่ลากขึ้นมาเองเพื่อครอบครองพื้นที่ส่วนใหญ่ในทะเลคล้ายๆกับที่ประเทศข้างเคียงเราชอบเคลมกันนั่นนะครับเพราะว่าประเทศเราเองนั้นก็ไม่เคยไปตีเขตแดนใส่ประเทศไหนนี่ครับถูกต้องไหมครับและนับตั้งแต่ปี ส สองพันสิบสอง เป็นต้นมาครับ ทั้งหน่วยยามฝั่งแล้วก็หน่วยเรือรบของจีนเนี่ยพวกเขาเองก็แทบจะปักหลักอยู่ที่นี่ตลอดเวลาแล้วครับคอยกีดกันชาวประมงฟิลิปปินส์ครับเรียกได้ว่าใครมาเนี่ยโดนปืนฉีดน้ำถล่มแน่นอนสำหรับฟิลิปปินส์แล้วครับสันดอนสการ์โบโรเองเนี่ยมันมีความหมายมากสำหรับพวกเขานะครับเพราะว่ามันเป็นเหมือนกับว่ามันเป็นสัญลักษณ์ของชาติแล้วก็เป็นแหล่งการประมงที่สำคัญมากปลาที่นั่นนะครับมีแต่ตัวแบบว่าเป้งๆเลยแต่ว่าสำหรับจีนเองแล้วครับมันจะเป็นฐานที่มั่นทางยุทธศาสตร์ที่จะใช้ควบคุมเส้นทางการเดินเรือแล้วก็ขยายอำนาจของตัวเองให้มันลึกมากขึ้นเข้าไปอีกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับที่ตั้งของมันนั้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรอกนะครับท่านผู้ชมมันอยู่ใกล้กับหนึ่งในเส้นทางเดินเรือที่แบบว่าพลุกพล่านที่สุดในโลกในแต่ละปีนี่นะครับมันมีการค้ามูลค่าหลายล้านล้านดอลลาร์เลยนะครับที่ต้องผ่านเส้นทางนี้ไปไอการควบคุมสันดอนสการ์โบโรได้นะครับมันจึงไม่ใช่แค่เรื่องของก้อนหินแล้วครับท่านผู้ชมแต่มันจะเป็นเรื่องของการควบคุมเส้นทางการค้าการสอดแนมแล้วก็ความได้เปรียบของสงครามครั้งใหญ่นะครับย้ำนะครับว่าครั้งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนี่เองครับและนี่นะครับมันคือเวทีที่เรือรบหลวงเฮกเกนแล่นเข้ามาและมันก็เป็นต้นเหตุว่าทำไมครับทุกการขยับตัวนี้เองเนี่ยมันถึงส่งผลสะเทือนไปทั่วโลกเลยภายในไม่กี่ชั่วโมงครับหลังจากการเผชิญหน้ากันครั้งนี้ครับทางการเป่ยจิงนั้นก็ได้ออกแถลงการผ่านสื่อของรัฐทันทีเลยครับพวกเขาครับกล่าวหาว่าเรือรบหลวงเฮกกินของสหรัฐน่ะได้บุกเข้ามาในน่านน้ำของอาณาเขตของจีนรอบๆครับซึ่งพวกเขาก็จะเรียกมันว่าหวงเหยียนเต้าซึ่งมันก็คือชื่อที่จีนครับใช้เรียกสันดอนสการ์โบโรนั่นเองซึ่งมันก็เป็นสไตล์ของจีนนั่นแหละครับที่จะตั้งชื่อให้กับทุกสิ่งทุกอย่างเองและจากแถลงการของกองยุทธบริเวณตอนใต้ของกองทัพเรือจีนนะครับก็ได้เขียนเอาไว้อย่างชัดเจนเลยครับว่ากองทัพเรือของจีนนั้นได้ทำการเฝ้าติดตามเตือนและขับไล่เรือพิฆาตของอเมริกาไปแล้วเพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติซึ่งคำว่าขับไล่ออกไปเนี่ยนะครับมันไม่ใช่คำที่แบบว่าเลือกมาใช้แบบส่งๆนะครับแต่มันถูกออกแบบมาเพื่อโชว์ความแข็งแกร่งให้กับคนในประเทศได้เห็นและในขณะเดียวกันนั้นเองครับมันก็จะเป็นเหมือนกับเป็นการส่งคำเตือนน่ะไปยังชาติอื่นๆที่คิดจะมาท้าทายการอ้างสิทธิ์ของเป่ยจิงในลักษณะเดียวกันนี้ด้วยครับแล้วพอเป่ยจิงนะครับออกแถลงการมาแบบนั้นใช่ไหมครับทางฝั่งวอชิงตันพวกเขาก็ตอบโต้แบบทันควันเลยครับแข็งกร้าวไม่แพ้กันเลยครับเรียกได้ว่าโฆษกของกองทัพเรือสหรัฐน่ะก็ยืนยันครับว่าเรือรบหลวงไฮเก้งเนี่ยไปปฏิบัติการในทะเลจีนใต้จริงแต่ปฏิเสธเสียงแข็งเลยครับว่าไม่ได้ไปทำอะไรผิดกฎหมายนี่แล้วก็ที่สำคัญเลยครับไม่ได้ถูกใครบังคับหรือว่าขับไล่ให้ออกมาด้วยพวกเขาอธิบายครับว่าภารกิจนี้เนี่ยนะมันดำเนินการตามกฎหมายระหว่างประเทศทุกอย่างโดยเฉพาะสิทธิ์ในการเดินทางผ่านโดยสุจริตซึ่งมันก็เป็นหลักการสากลนะครับว่ากันง่ายๆก็คือภารกิจแบบนี้เนี่ยหรือที่เขาเรียกกันครับว่า FONOPs มันเป็นเรื่องปกติที่กองทัพเรือเขาทำกันอยู่แล้วครับในย่านนี้เพื่อท้าทายการอ้างสิทธิ์ทางทะเลที่มันดูจะเกินขอบเขตไปหน่อยนะในสายตาของพวกเขาพวกเขาเองก็ไม่ได้มีเจตนาจะไปยั่วยุใครครับแม้ว่าบ่อยครั้งครับเป่ยจิงเนี่ยจะมองว่ามันเป็นการยั่วยุก็ตามคนที่ออกมาเองก็ มักจะเป็นเหมือนกับหนังม้วนเดิมที่ฉายซ้ำไปซ้ำมาครับท่านผู้ชมคือแบบว่าสองมหาอำนาจต่างก็เล่าเรื่องราวในมุมของตัวเองขายเรื่องราวออกมาให้โลกได้รับรู้ครับแล้วทีนี้เนี่ยมันก็ไม่มีใครเลยครับที่จะยอมให้ใครเลยแม้แต่ก้าวเดียวนะครับท่านผู้ชมแล้วพอเราไม่มีภาพจากมุมมองที่เป็นกลางหรือว่าการตรวจสอบจากหน่วยงานอิสระครับโลกอ่ะก็เลยเลือกแค่แบบว่าจะเล่าเรื่องของสองเวอร์ชั่นที่แบบว่าต่างฝ่ายต่างก็ใส่สีตีไข่เพื่อผลประโยชน์ทางการเมืองของตัวเองไปนั่นแหละครับทีนี้เนี่ยเรามาทำความรู้จักกับเรือรบหลวงแฮกกิ้งกันหน่อยดีไหมครับท่านผู้ชมไอ้เรือลำนี้ครับมันไม่ใช่เรือธรรมดาธรรมดานะครับมันคือเรือพิฆาตติดขีปนาวุธนำวิถีชั้น Arleigh Burke ซึ่งเปรียบเสมือนกับม้างานตัวเก่งของกองทัพเรือสหรัฐเลยครับด้วยความยาวหนึ่งร้อยสิบห้าเมตรมันนั้นก็อัดแน่นไปด้วยเทคโนโลยีและอำนาจการยิงแบบเต็มพิกัดหัวใจสำคัญของเรือลำนี้เลยนะครับก็คือระบบการรบที่ชื่อว่า Aegis ครับที่มันเปรียบเสมือนกับสมองแล้วก็ดวงตาอัจฉริยะของเรือแล้วมันก็สามารถติดตามเป้าหมายไปได้เป็นร้อยเป้าพร้อมกันเลยครับทั้งบนฟ้าและในน้ำใต้ด่านฟ้าเรือนี้นะครับก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าท่อยิงขีปนาวุธแนวดิ่งหรือว่า วี แอล เอส ซ่อนอยู่ครับคิดง่ายๆเลยนะครับว่ามันน่ะคือคลังแสงพร้อมยิงที่มีทั้งจรวดป้องกันภัยทางอากาศขีปนาวุธยุทโธปกรณ์โทมาฮอคสำหรับโจมตีเป้าหมายไกลๆแถมพวกเขาน่ะยังมีปืนกลแกลลิงครับที่สามารถยิงกระสุนได้วินาทีละเกือบห้าสิบนัดเรียกได้ว่าเป็นป้อมปืนป้องกันตัวด่านสุดท้ายที่สาดกระสุนออกมาเป็นม่านเหล็กเลยทีเดียวครับท่านผู้ชมดังนั้นน่ะการจะไปข่มขู่เรือลำนี้ง่ายๆเนี่ยนะครับมันก็ไม่ใช่เรื่องที่แบบว่าง่ายเลยนะครับท่านผู้ชมเราตัดภาพมาที่ฝั่งจีนกันบ้างดีกว่าครับไอ้กองเรือของกองทัพเรือปลดแอกประชาชนจีนเองก็จะใช้กลยุทธ์ที่แบบว่าคุ้นเคยกันดีครับในทะเลจีนใต้นั่นก็คือการติดตามเตือนและประกบเหล่าบรรดาเรือรบต่างชาติที่ฉิวเฉียดเข้ามาในน่านน้ำแถบนี้ครับเรือของจีนไม่ว่าจะเป็นเรือพิฆาตชั้นไทยศูนย์ห้าสอง ดี หรือว่าเรือฟริเกตชั้นไทยศูนย์ห้าสี่ เอ ก็ต่างติดอาวุธหนักไม่แพ้กันเลยครับเป้าหมายของพวกเขาเนี่ยมันคือการแล่นเข้าไปใกล้ในระยะที่แสดงให้เห็นว่าเฮ้ยฉันเอาจริงนะเว้ยซึ่งบางครั้งครับมันก็ห่างแค่ไม่กี่ร้อยเมตรแต่ก็ระวังไม่ให้ข้ามเส้นไปสู่การปะทะกันได้จริงๆครับในสถานการณ์แบบนี้นะครับท่านผู้ชมยุทธวิธีสำคัญพอๆกับอาวุธเลยครับฝั่งอเมริกาก็จะมาแบบนิ่งๆเนิบๆครับเล่นด้วยความเร็วที่แบบคงที่เส้นทางก็คงที่ครับเพื่อแสดงให้เห็นว่าฉันน่ะแค่ผ่านมาเฉยๆนะครับลองจินตนาการถึงหน้าทรัมป์นะครับแล้วก็ทำหน้าเซ่อๆครับแล้วก็เดินผ่านถนนหน้าบ้านจีนนะครับแต่ในด้านฝั่งจีนแล้วก็มักจะพุ่งเข้าหาด้วยความเร็วสูงประกาศผ่านวิทยุซ้ำๆแล้วก็แล่นขนาบข้างในระยะใกล้เพื่อสร้างแรงกดดันเป้าหมายซึ่งมันก็ไม่ใช่การยิงนัดแรกนะครับแต่มันคือการบีบให้อีกฝ่ายน่ะทำพลาดหันเรือหนีหรือว่าถอยออกไปซึ่งถ้าทำสำเร็จครับก็จะสามารถเอาไปปั่นกระแสแล้วก็สร้างชัยชนะในการประชาสัมพันธ์ได้นั่นเองแหละครับแล้วมีแหละครับที่อเมริกาเนี่ยจะไม่รู้ว่าจีนน่ะมีจุดประสงค์แบบนี้ไอ้หัวใจ ของความขัดแย้งครั้งนี้ครับมันคือเรื่องของกฎหมายพอๆกับเรื่องของอาณาเขตเลยครับท่านผู้ชมภายใต้กฎหมายทางทะเลของสหประชาชาติครับเขาก็กำหนดกติกาไว้ชัดเจนครับว่ารัฐชายฝั่งจะมีอธิปไตยเหนือน่านน้ำสิบสองไมล์ทะเลแรกจากชายฝั่งของตัวเองไกลออกไปอีกก็จะเป็นเขตเศรษฐกิจจำเพาะที่แม้จะควบคุมทรัพยากรได้แต่ก็ต้องอนุญาตให้เรือชาติอื่นแล่นผ่านได้อย่างเสรีแล้วก็ไอสันดอนสการ์โบโรนี่ครับมันก็ดันอยู่ห่างจากฟิลิปปินส์ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบไมล์ทะเลครับแล้วก็ตั้งอยู่ในเขตเศรษฐกิจจำเพาะของฟิลิปปินส์แบบชัดๆเลยนะครับแถมในปี สองพันสิบหก ศาลระหว่างประเทศที่กรุงเฮกเองก็ยังเคยมีคำตัดสินด้วยว่าการอ้างสิทธิ์เส้นประเก้าเส้นของประเทศจีนนั้นน่ะมันไม่มีพื้นฐานทางกฎหมายรองรับเลยนะแต่จีนเองครับก็ยังปฏิเสธคำตัดสินนั้นมาโดยตลอดครับเรื่องมันก็เลยซับซ้อนตรงนี้นะครับท่านผู้ชมอเมริกาเองเนี่ยก็ไม่ได้เป็นสมาชิกของสหประชาชาติซะด้วยแต่ก็ดันยึดถือกฎนี้ครับว่ามันเป็นกฎหมายสากลส่วนจีนนะครับที่เป็นสมาชิกเนี่ยก็ไม่เอาคำตัดสินของศาลโลกครับสำหรับไปจริงแล้วครับการปรากฏตัวของเรือเฮกกินน่ะมันคือการท้าทายอำนาจโดยตรงเลยแต่สำหรับทางวอชิงตันแล้วน่ะมันคือการเดินทางผ่านน่านน้ำสากลอย่างถูกต้องตามกฎหมายไอ้ความขัดแย้งนี้นะครับมันจึงไม่ได้เกี่ยวกับว่าใครเป็นเจ้าของก้อนหินครับแต่มันเกี่ยวกับว่าใครกันแน่ครับที่เป็นคนกำหนดกฎกติกาในน่านน้ำสำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของโลกนี้นะครับประเด็นที่น่าสนใจที่สุดของการเผชิญหน้าในวันนั้นนะครับก็คือมันมีเรื่องราวมากมายครับที่เราอ่ะยังไม่รู้ความจริงครับจีนเองเนี่ยก็อ้างนะครับว่าขับไล่เรือเฮกกินออกไปได้นะครับแต่กลับไม่มีภาพวิดีโอมายืนยันส่วนสหรัฐครับก็ว่าปฏิบัติการภารกิจสำเร็จตามแผนได้นะแต่ก็ไม่มีหลักฐานมาแสดงเองครับไอ้การที่แบบว่าไม่มีหลักฐานที่มันจับต้องได้นี่ครับมันไม่ใช่เรื่องแปลกเลยนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าภาพบันทึกต่างๆน่ะมันมักจะถูกเก็บไว้เป็นความลับนั่นแหละครับและมันจะถูกปล่อยออกมาก็ต่อเมื่อมันสามารถใช้สนับสนุนเรื่องเล่าของฝ่ายตัวเองได้เท่านั้นแหละครับแต่สิ่งที่ชัดเจนเลยก็คือทั้งสองฝ่ายเองเนี่ยก็ต่างเล่นตามบทของตัวเองไม่มีการยิงไม่มีการปะทะมีเพียงแค่เรื่องเล่าที่แบบว่าดูขัดแย้งกันโดยสิ้นเชิงครับซึ่งมันก็ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อหวังผลต่อผู้ฟังทั้งในต่างประเทศแล้วก็ในประเทศของพวกเขาเองนั่นแหละครับและแน่นอนครับว่าเหตุการณ์ที่สันดอนสการ์โบโรน่ะมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นแบบลอยๆครับท่านผู้ชมแต่มันเป็นส่วนหนึ่งนะของความตึงเครียดที่กำลังคุกรุ่นไปทั่วทั้งภูมิภาคอินโดแปซิฟิกเลยครับในช่วงหลายสัปดาห์ก่อนหน้านั้นนะครับทะเลจีนใต้เองเนี่ยก็เต็มไปด้วยความเคลื่อนไหวทางการทหารเต็มไปหมดเลยครับจีนเองนะครับพวกเขาจัดการซ้อมรบครับแล้วก็ซ้อมรบด้วยกระสุนจริงนะครับแถมยังซ้อมครั้งใหญ่ด้วยในขณะที่ฟิลิปปินส์เองครับก็ได้จะจับมือกับอินเดียซ้อมรบร่วมกันเป็นครั้งแรกจังหวะเวลาน่ะมันสำคัญมากเลยนะครับเพราะว่าเหตุการณ์นี้ครับมันเกิดขึ้นเพียงแค่สามเดือนหลังจากที่ฟิลิปปินส์เองก็เพิ่งจะต่อสัญญาการยกระดับความร่วมมือทางการทหารร่วมกับอเมริกาครับในบรรยากาศที่ ร้อนระอุแบบนี้ครับการเดินทางของเรือพิฆาตเพียงลำเดียวนั้นมันก็จะสามารถเป็นเครื่องพิสูจน์ใจได้เลยครับว่าแต่ละฝ่ายเองเนี่ยก็พร้อมที่จะผลักดันสถานการณ์ไปได้ไกลแค่ไหนกันนะโดยที่ไม่ให้มันล้ำเส้นไปสู่การปะทะกันได้จริงๆครับแต่ว่าไอ้การซ้อมรบเนี่ยแสดงว่ามันมีหน่วยข่าวกรองเขารู้มาแล้วนะครับว่ามันน่าจะมีอะไรเกิดขึ้นพวกเขาก็เลยซ้อมครับเพื่อรับมือกับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นจริงๆแล้วก็มีการซ้อมถี่ๆเกิดขึ้นด้วยนะครับแสดงว่าแนวโน้มในการเกิดสงครามนั้นมันก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้จริงอยู่เสมอทีนี้กลับมาที่เรือรบหลวงแฮกกินกันดีกว่าครับเมื่อเรือรบหลวงแฮกกินนั้นแล่นออกจากพื้นที่สันดอนสการ์โบโรไปแล้วนะครับท่านผู้ชมเหตุการณ์ทุกอย่างนั้นมันก็จบลงแบบที่ไม่มีใครยิงใครครับไม่มีเรือลำไหนชนกันมองจากภายนอกมันก็ดูจะเหมือนกับเป็นอีกวันธรรมดาวันหนึ่งในทะเลจีนใต้ที่เต็มไปด้วยข้อพิพาทแต่สิ่งที่มันซ่อนอยู่เบื้องหลังความสงบสุขนี้ต่างหากนะครับที่มันมีความหมายที่ลึกซึ้งมากกว่านั้นครับท่านผู้ชมในมุมมองของจีนนะครับการที่พวกเขาครับเป่าประกาศว่าขับไล่เรือสหรัฐได้สำเร็จนั้นมันก็เป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่แข็งแกร่งในฐานะผู้ควบคุมกฎในด้านน้ำแห่งนี้เป็นอย่างดีนะครับมันเป็นการส่งสัญญาณบอกคนในประเทศว่ารัฐบาลน่ะปกป้องอธิปไตยของพวกเราอยู่นะและในขณะเดียวกันครับมันก็เป็นการส่งข้อความไปถึงกองทัพเรือชาติอื่นๆครับว่าถ้าเกิดว่าเข้ามาเหยียมในเขตของจีนอ้างสิทธิ์นะระวังเจอกับการต่อต้านแบบนี้ล่ะส่วนในมุมมองของอเมริกาครับก็ยืนยันครับว่าพวกเขาจะไม่ถอยครับซึ่งนั่นน่ะมันก็สำคัญไม่แพ้กันเลยครับเพราะว่าถ้าเกิดว่ายอมรับว่ามาถูกบังคับให้หันหลังกลับเมื่อไหร่แล้วก็มันก็จะเป็นการบ่อนทำลายความน่าเชื่อถือของภารกิจเสรีภาพในการเดินเรือที่ทำมาตลอดหลายปีทันทีครับและอาจจะยิ่งทำให้จีนครับได้ใจแล้วก็ท้าทายการเข้าถึงน่านน้ำสากลของสหรัฐมากขึ้นไปอีกดังนั้นครับการยืนกรานว่าทุกอย่างเนี่ยมันเป็นไปตามแผนและไม่มีใครเข้ามาขัดขวางได้เนี่ยมันก็จะเป็นการตอกย้ำครับว่าอเมริกาจะยังคงปฏิบัติการต่อไปในทุกที่ที่กฎหมายระหว่างประเทศนั้นอนุญาตให้ทำครับในยุคที่ความขัดแย้งทางทะเลมันสามารถลุกลามมาได้ภายในไม่กี่นาทีแบบนี้นะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันก็เลยกลายเป็นเหมือนกับบททดสอบครับว่าสองมหาอำนาจพวกเขาน่ะจะสามารถขับเคี่ยวกันได้ใกล้แค่ไหนครับโดยที่แบบว่าไม่เผลอข้ามเส้นกันไปจริงๆครับซึ่งคำตอบในตอนนี้เนี่ยก็คือใกล้กันมากจริงๆครับท่านผู้ชมแบบว่ามันห่างแค่เพียงเอื้อมมือจริงๆนะครับมันก็เลยเกิดคำถามที่น่าคิดเลยครับว่าเหตุการณ์แบบนี้ครับมันจะเป็นการเตือนกันจริงๆหรือว่ามันจะเป็นแค่ภารกิจที่พวกเขาวางแผนไว้อย่างรัดกุมแล้วกันแน่นะภารกิจยั่วยุหรือเปล่าเนี่ยแล้วพอมันไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนแบบนี้นะครับคำตอบมันก็เลยคลุมเครือครับแล้วก็อยู่ที่ว่าเราอ่ะจะเลือกที่จะเชื่อเรื่องเล่าของฝั่งไหนนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าผลกระทบของมันเนี่ยมันก็ไปไกลเกินกว่าทางเดินเรือแค่ลำเดียวแน่นอนครับเพราะว่าสันดอนสการ์โบโรก็เป็นเพียงแค่จุดประทะเล็กๆจุดหนึ่งเท่านั้นครับในทะเลที่แบบว่าเต็มไปด้วยแนวปะการังที่มีข้อพิพาทไอเส้นทางเดินเรือที่แออัดแล้วก็การลาดตระเวนทางทหารที่มันซับซ้อนกันอยู่ตลอดเวลาเนี่ยครับมันก็หมายความว่าการเผชิญหน้าในครั้งต่อไปครับมันอาจจะมีเรือเข้ามาเกี่ยวข้องมากยิ่งขึ้นครับพวกเขาอาจจะปั้นใครก็ได้ครับเข้ามาปะทะแทนเพื่อที่จะ หลีกเลี่ยงผลที่ตามมาที่มันจะใหญ่หลวงมากกว่าเดิมครับและแน่นอนครับมันก็ดูเหมือนกับว่าตอนนี้พื้นที่แห่งความผิดพลาดนั้นมันก็จะดูน้อยลงไปเรื่อยๆแล้วนะครับท่านผู้ชม